มันหยิบไปแล้ว
เดี๋ยวว่างกายเป็นนะ
เออ เดี๋ยวตาอัดเลย เดี๋ยวอัดอื่น
แมว
หลังนี้ก็ไม่ปื้อแต่ว่ามันจะ
แมว
อย่าให้กลุ้ง
แมว ควันของมันเลยเปรต
เนี่ยตัวว่านี่นี่ แล้วเจ้าบุตรชื่อเสียดีแต่นั่นเจ้าวินก้าแล้วเจียก
แมว
เจียกวินก้าแล้วเว้ย ไปวางงัวดู
อันไปวางงัวปันลุง
เอาเลย เดี๋ยว ปั๊บ เอาเลย เล่นหยอดเลยเลย โอ้โห เร็วมาก เร็ว
งัวไม่ได้เจ้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากก็ไม่เอา มันเจ้า
เวงต่างคนต่างเวงคน
อยากน้ำ
อยากน้ำ
ข้าวใส่เรา
อย่า
ด้วย
ได้คุยป้ามันเนาะ
เออ ต้องมาเฟกดินเนาะ โอ้ยัง มันไม่ว่าอะไรเลยนี่ เดี๋ยวว่านี่ เออ เอา เร็ว เอา เอา
มันดึงกันอยู่อ่ะ
เร็ว เออ มันเอาเนี่ยเลยเนาะ ดึงเลย เอา คนนั้นเลย เอา โอ้ย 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 เอา เร็ว บึ๊บ บึ๊บ เออ
แม่
เร็ว
แมว
เอาแมวเร็ว โอ้
ครับเลย
เออ เรียก เออ เร็ว เอา
เอาเร็ว
ไอ้นู่นกีกลาด
ไอ้นู่นกีกลาดเหมือนกัน
แต่ว่ามันแล่นโหดึงมันนี่ เข้าใจไหม เออ
ไอ้บ้าหลักแต่งง่ายไอ้เบ้นะ
ไม่ใช่มันไม่โต มันโต แต่ว่ามันแล่นโหดึงเตี้ยเลย พอจะได้แบบเตี้ยแบบนี้ เห็นไหม ตอนที่มันจบตีแห้งไอ้เบ้โจ้นั้น เดี๋ยวมันลากขึ้นไปนู่นนะ เข้าใจไหม เออ นั่นแหละนะ